โครงการเฟสสองจะเป็นอย่างไรนะครับก็ยืนยันนะครับท่านก็ทราบผมก็ทราบงบประมาณเนี่ยมีเตรียมไว้แล้วถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านที่ยังมีอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเงินแล้วก็ต้องเดินหน้าในเรื่องของการใส่เงินเข้าไปในเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตให้ครบถ้วน
นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมีการออกมายืนยันเดินหน้าโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตในกลุ่มที่สองต่อค่ะคุณผู้ชม และในปัจจุบันนี้ค่ะมีกลุ่มผู้ที่ดำเนินการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไปแล้ว สามสิบหกจุดสี่ ล้านคนค่ะ มีจำนวนแสนกว่าคนค่ะที่ลงทะเบียนบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง และมีจำนวน สอง ล้านกว่าคนค่ะคุณผู้ชม ที่ยังไม่มีการยืนยันตัวตนผ่าน เค วาย ซี ซึ่งยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะคะ แนะนำให้ประชาชนเข้าไปตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อยืนยันตัวตนให้ครบถ้วนตามขั้นตอน เพราะถ้าหากว่ายืนยันตัวตนไม่ถูกต้อง หรือว่าข้อมูลไม่ถูกต้องนะคะคุณผู้ชมก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ค่ะ
สำหรับการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สองนะคะ ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มีการออกมายืนยันว่าเดินหน้าต่อค่ะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ก็จะมีความชัดเจนออกมาให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ ถึงการดำเนินโครงการในเฟสที่สองค่ะ
ผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นะครับก็กราบขอบพระคุณในคำถามที่สองนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าประเด็นแรกเลยนะครับไม่ได้ไปหลอกเขานะครับเพียงแต่ว่า มันมีการเปลี่ยนจริงๆนะครับเปลี่ยนเนี่ยเป็นการตัดสินใจในช่วงใกล้กับวันที่จะมีการลงทะเบียนสาเหตุท่านก็ได้พูดมาแล้วก็คือเรื่องของการที่ไม่อยากให้มันสับสนเพราะเรามีการออกเงินในกลุ่มแรกคือกลุ่ม สวัสดิการแล้วก็กลุ่มผู้พิการเนี่ยนะครับถ้าในช่วงวันเดียวกันแล้วก็มีการลงทะเบียนซ้ำเข้าไปอีกด้วยเนี่ยมันจะเกิดความ มึนงงนะครับเพราะว่าเราไม่อยากที่จะให้กระบวนการสองกระบวนการเนี่ยมันเหลื่อมกันแล้วมันทำให้เกิดความสับสนของประชาชนท่านอาจจะมองว่าการที่พี่น้องประชาชนกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ไม่มีไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยมาลงทะเบียนซ้ำเนี่ยมันก็อุ่นใจอันนี้ผมเข้าใจครับแล้วผมรู้ด้วยว่ามันจะเกิดจริงเพราะว่าประชาชนเนี่ย ผมเป็นชาวบ้านถ้าเกิดว่าผมเป็นชาวบ้านเป็นกลุ่มที่ไม่มีมือถือ ผมก็มาลงทะเบียนแล้วผมก็จะรับเงินหมื่นจากกลุ่มเปราะบางด้วยเช่นเดียวกันถ้าผมได้สิทธิ์นะครับเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่ากลัวที่จะตกขบวนกลัวที่จะผิดพลาดอะไรก็ตามแต่เนี่ยแต่มันเป็นสิ่งซึ่งรัฐบาลไม่มองว่าเป็นประโยชน์เพราะว่าเป็นภาระกับประชาชนที่ต้องเดินมา ธนาคารมาพยายามที่จะลงทะเบียนโดยที่ไม่มีความจำเป็นเพราะเขาได้สิทธิ์จากกระบวนการของสวัสดิการหรือกระบวนการของผู้พิการอยู่แล้วนะครับสาเหตุที่คิดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะกลุ่มนี้เราก็รู้อยู่ว่าเขาไม่มีมือถือเนี่ยเขาเป็นกลุ่ม non smartphone เนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้เข้าสู่แอปทางรัฐที่จะเป็นแอปกลางที่จะเป็นเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลเราอยู่ดีนะครับก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องเดินมานะครับเพราะเราดูแลเขาผ่านทางกลไกที่มีอยู่ตามโครงการในเฟสแรกคือการออกเงินสดผ่านทาง บัตรสวัสดิการทางช่องทางของรายชื่อตามสวัสดิการแล้วก็เรื่องของผู้พิการนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ท่านก็ทราบแล้วก็ขออนุญาตชี้แจงให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องที่สองครับท่านถามว่าเรื่องโครงการเฟสสองจะเป็นอย่างไรนะครับก็ยืนยันนะครับท่านก็ทราบผมก็ทราบงบประมาณเนี่ยมีเตรียมไว้แล้วถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านที่ยังมีอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเงินแล้วก็ต้องเดินหน้าในเรื่องของการใส่เงินเข้าไปในเรื่องของ Digital Wallet ให้ครบถ้วนขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนแล้วสามสิบหกล้านคนครับยังไม่ได้ คัดกรองนะครับเพราะว่ายังมีกระบวนการที่จะต้องเดินหน้าอีกอย่างสองอย่างนะครับสองก็คือในกลุ่มของผู้ที่เป็นลงทะเบียนโดยเป็น non smartphone เนี่ยนะครับท่านปลัดก็ได้ให้ เป็นตัวเลขนานแล้วครับ กะว่าจะมีไม่เกินสี่ล้านรายเพราะอันนี้เป็นข้อมูลจากทางกระทรวง ดี อี ที่บอกว่ากลุ่มคนที่ไม่มีมือถือแบบสมาร์ทโฟนเนี่ยประมาณเท่าไหร่เราก็กะประมาณได้ว่าประมาณสี่ล้านที่จะเข้ามาลงทะเบียนแต่อย่างไรก็ตาม สี่ล้านนี้ หากพิจารณาโดยหลักพื้นฐานนะครับด้วยความคิดด้วย logic เนี่ยจะทราบว่ากลุ่มสี่ล้านรายที่บอกว่าเป็น non smartphone เนี่ยนะครับโดยมากก็คือคนที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง เมื่อเราดำเนินการแจก หนึ่งหมื่น บาทผ่านกลุ่มเปราะบางไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยแนวโน้มคือสี่ล้านคนเนี่ยจะเหลือไม่มากแล้วครับผมคาดว่าจะเหลือต่ำกว่านั้น หลายเป็นอย่างมีนัยยะนะครับใช้คำนี้ดีกว่ามันจะได้เปิดกว้างไว้หน่อยนะครับคือต่ำกว่าเยอะนะครับไม่มาสี่ล้านมันก็จะลดภาระของประชาชนในกลุ่มที่ต้องเดินมาที่ธนาคารของรัฐในการที่จะมาลงทะเบียนไปอีกส่วนหนึ่งนะครับตัวเลขสุดท้ายจะเท่าไหร่ก็ตามนะครับสิ่งที่เราต้องดำเนินการก็คือ จะมีสามสิบหกล้านรายนี้หลังจากตรวจสอบสิทธิ์แล้วจะเหลือเท่าไหร่อาจจะเหลือสามสิบห้า สามสิบสี่มีกลุ่มที่เป็น non smartphone มาลงทะเบียนเพิ่มเติมอีกหนึ่งล้านสองล้านผมไม่รู้นะครับสุดท้ายเนี่ยเราปิดยอดนะครับเราหักจากรายชื่อที่ได้รับเงินจากในกลุ่มแรกคือกลุ่มที่เป็นสวัสดิการและกลุ่มที่เป็นผู้พิการออก นะครับเราจะได้ตัวเลขสุดท้าย นะครับเราก็จะบริหารจัดการด้วยงบประมาณที่เรามีในขณะนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับหากขาดเหลือไม่มากเราก็มีแนวทางครับในการที่จะเติมเข้าไปเพื่อให้ครบในครั้งเดียวหากเป็นประโยชน์กับการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับอันนี้คิดโจทย์สำคัญนะครับผลในการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นหลัก นะครับสองคือถ้าเกิดว่ามีจำนวนมาก มีแนวทางครับสุดท้ายอาจจะเป็นลักษณะของการต้องแบ่งยอดอย่างที่ท่านได้อภิปรายนั่นแหละเราก็พร้อมที่จะทำนะครับถึงแม้ว่าพี่น้องประชาชนบางส่วนอาจจะไม่พอใจนะครับแต่เราก็ต้องมองถึงประโยชน์ที่เกิดกับประเทศชาติเป็นหลักขณะนี้รูปแบบของโครงการมันเปลี่ยนครับเราเคยคิดที่จะเติม กระตุ้นเข้าไปเป็นครั้งเดียวก้อนใหญ่ มันก็จะเกิดแรงกระแทกที่มีโมเมนตัมสูงแต่เวลาเวลานี้เมื่อเราเห็นแล้วว่าโครงการเราต้องปรับเปลี่ยนเป็นระลอกนะครับเราก็ต้องมีการรักษาโมเมนตัมเป็นระยะเพื่อให้การกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเกิดแรงเหวี่ยงที่จะเดินไปข้างหน้าได้อย่างมีความเข้มแข็งนะครับอันนี้เราก็ยอมรับครับในขณะนี้เนี่ยขอให้รอความชัดเจนในเรื่องของ การลงทะเบียนนะครับแล้วเราเนี่ยไม่ได้เลื่อนนานครับสิ่งที่ที่ที่ได้เลื่อนไปอย่างที่ท่านได้ถามเรื่องของกลุ่ม non smartphone ที่มีการเลื่อนลงทะเบียนไปบ้างเนี่ยนะครับผมเรียนว่าสาเหตุที่การเลื่อนเนี่ยไม่ได้เลื่อนจากปัญหาของระบบหรืออะไรทุกอย่างพร้อมหมดครับทั้งธนาคารรัฐทั้งระบบในการที่จะลงทะเบียนนะครับเราเลื่อนด้วยเหตุที่เกรงว่ามันจะเกิดความสับสนซ้ำซ้อนนะครับ หลังจากนี้คงไม่นานเกินรอครับผมว่าอยู่ในกรอบระยะเวลาในช่วงเดือนตุลาเนี่ยก็คงจะเริ่มดำเนินการต่อให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเมื่อเห็นตัวเลขแล้ว เราจะแสดงความชัดเจนให้ทราบครับว่าด้วยกลไกเม็ดเงินที่มีอยู่เราจะทำอะไรบ้างที่จะเป็นประโยชน์โดยผ่านคณะกรรมการซึ่งจะต้องตั้งใหม่โดยท่านนายกแพทองธารเป็นคณะกรรมการในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะซึ่งจะมาพิจารณาเม็ดเงินนี้ว่าจะมาดำเนินการในเรื่องของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเท่าไหร่มีสัดส่วนไหนที่มันมีความจำเป็นอีกที่เราจะต้องเอาไปใช้เพื่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่ท่านก็ร้องหาผมก็เห็นด้วยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยยังมีความจำเป็นอีกหลายๆมิติแต่สุดท้ายนะครับขีดเส้นใต้นะครับท้ายที่สุดอย่างไรก็ตามด้วยโครงการของรัฐที่เราได้นำเสนอต่อที่ประชุมรัฐสภาในการแถลงนโยบาย นะครับโครงการเราต้องบรรลุทุกวัตถุประสงค์หนึ่งคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับสองคือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลให้กับประเทศไทย นะครับการสร้าง digital government ก็คือไอ้รัฐบาลที่เป็นดิจิทัลเนี่ยให้กับประเทศไทยเราต้องเดินหน้าให้บรรลุวัตถุประสงค์ทั้งสองข้อให้ได้และสุดท้าย นะครับเงินก็จะต้องถึงมือ หนึ่งหมื่น บาทให้ครบถ้วน นะครับให้กับพี่น้องประชาชนทั้งกลุ่มเปราะบางทั้งกลุ่มที่ลงทะเบียนในรูปแบบของจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือ non สมาร์ทโฟนก็ตาม ในที่สุดก็ต้องครบถ้วนครับขอบพระคุณครับ